สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการเช็คพลังงานเนื้อคู่นะคะ ว่าตอนนี้พลังงานเนื้อคู่ของคุณเป็นยังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากไพ่เอาวันนี้กระต่ายใช้ Light Seer นะคะ ในการอ่าน แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ situation นะคะ ว่าคุณกับเขาเนี่ยเจอกันแล้วหรือยังนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ ไพ่ Soulmate อัปเดตพลังงานเนื้อคู่ Soulmate จะเป็นยังไงได้บ้างนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้นานมากนะทุกคน เพราะว่ากระต่ายก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ เพิ่งวันนี้เพิ่งได้กลับมา วันนี้ไปไปร่วมงานศพนะเออ แต่ก็อยากอ่านไพ่นะคะ ก็ดูสักหน่อยสิว่าพลังงานเนื้อคู่ของคุณเป็นยังไงได้บ้างนะคะ เนื้อคู่ Soulmate Twin Flame นะคะ เจอแล้วหรือยังหรือยังไม่ได้เจอหรือว่าเจอแต่ว่าห่างกันออกไปหรือเปล่า The Golden Mirror นะคะ Narcissist นะอ่ะมากลับมาอีกแล้วพลังงาน Narcissist นะ Love Bombing นะคะ Self Absorb One Sided มีคนคนหนึ่งแหละ อ่ะ กรณีที่หนึ่ง คุณเจอเขาแล้ว ฝ่ายหนึ่งชอบอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่า แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองถูกชอบมากกว่าก็จะเล่นตัวประมาณนั้นนะคะ มันก็เลยเหมือนเป็นพลังงานของรักข้างเดียว หรืออาจจะเป็นพลังงานของคนที่มาแล้วก็หายไป not today นะคะ มี boundary นะคะ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยนะ โกรธงอนนะคะ ไม่ใช่วันนี้ เออ แปลกดีนะ <laughs> พลังงานในวันนี้ เป็นคุณหรือเขานะที่มีพลังงานแบบนี้นะคะ เป็นสถานการณ์นะที่แบบไม่คุยกันนะคะ Twin Flame ค่ะ วันนี้เป็นเอ่อเป็นคำทำนายของคู่ Twin Flame Twin Flame ที่ไม่หันหน้าเข้ามาคุยกัน เพราะอีกคนนึงเนี่ยก็มันมันหน้ามั่นใจมากว่าอีกคนนึงจะวิ่งตามประมาณนั้นหรือเปล่า เพราะรู้สึกว่าตัวเองใครชอบมีแต่คนชอบเยอะจะชอบใครก็ได้ อะไรประมาณนั้นไหมคุณหรือเขานะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานแล้วเดี๋ยวก็รู้กันว่าคุณหรือเขาเนาะที่มีพลังงานแบบนี้ แล้วทำให้สถานการณ์ของ Twin Flame เนี่ยหันหลังให้กันอยู่นะตอนนี้นะคะ เป็นคู่หยินหยางนะ เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยดีเลยกระหนุงกระหนิงนะ แต่พอพอแยกกันเท่านั้นแหละจะตีกันนะคะ หรือว่าอีกคนนึงก็ไม่ยอมอีกฝ่ายนึงเลยทีเดียวอ่ะขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ เป็นยังไงได้บ้าง ขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเนาะ ราศีธนูอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเป็นธาตุไฟก็ได้ หรือเป็นคนที่ต้องอยู่กับสื่อสาร การสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย เออ อาจจะเป็นโซเชียลมีเดียอย่างนี้ก็ได้ ตัวคุณเป็นคนที่มีศีลมีธรรมนะคะ คนอื่นมองเข้ามาก็นับหน้าถือตาเนาะ ทำอะไรคุณก็จริงจังจริงใจนะคะ ทำแล้วแบบไม่ได้หวังผลอะไรมากมาย เป็นคนที่ใส่ซื่อจริงใจจริงๆนะ เป็นคนที่ทำแล้วบางทีก็ไม่พูด เป็นคนที่แบบว่า เอ่อ ปิดทองหลังพระอืมทำด้วยความจริงใจ เนี่ย พลังงานคุณเป็นแบบนี้ ตัวคุณอ่ะน่าจะเมตตาเขามากเลย แต่ว่าตัวเขาแบบเหมือนกับ เอาแต่ใจตัวเองไหม เพราะว่าหลงตัวเองนะคะ <laughs> คิดว่าคุณอาจจะวิ่งไล่ตามอะไรประมาณนั้นเปล่า คุณก็เลยเหมือนพยายามที่จะตื้อพยายามง้อพยายามที่จะอธิบายหรือเปล่านะ คราวนี้ดูพลังงานของเขาซิเขาเป็นใครได้บ้าง ตัวคุณเป็น The Hierophant นะคะ หรือเป็นธาตุน้ำก็ได้นะ อืม แบตก็จะหมดอีกแล้ว เนี่ยถึงแบบ คุยได้ไม่นานนะทุกคน แต่กระต่ายจะฝืนมาดูกัน คราวนี้ดูคุณหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงได้บ้าง เออ ตัวเขานะคะ เป็นยังไงได้บ้าง ขอดูตัวเขาหน่อยค่ะ เป็นยังไงได้บ้างคะ เนื้อคู่ของคุณเนี่ย ธาตุไฟเหมือนกันก็ได้นะ หรือเป็นคนที่แบบ ชอบให้คนเข้าหาก่อน เป็นคนที่ ใช่ เป็นคนที่แบบ รู้ใจตัวเองนั่นแหละ แต่ก็ไม่เคยวิ่งวิ่งตามสิ่งนั้น ชอบที่จะคิดแบบผลดีผลเสียของความสัมพันธ์อะไรเงี้ย เออ เป็นคนแบบนั้นอยู่ เขาเป็นธาตุลมได้เนาะ คุณเป็นธาตุน้ำธาตุไฟ ตัวเขาเป็นธาตุไฟธาตุลมนะคะ อ่ะดูกันสิว่าตัวเขาเนี่ย ตอนนี้นะ คิดและรู้สึกกับคุณยังไง ตอนนี้คนคนนี้คิดและรู้สึกกับคุณยังไง นอนรอ นอนรอข้อความ ในระหว่างรอก็ไม่ได้เป็น ในระหว่างรอก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกนะ กระวนกระวาย แต่ มันหน้าไง <laughs> มันหน้ามั่นใจ หรือเป็นคนขี้งอนมากๆอย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่ขี้งอน งอนเขาอยู่ ไม่อยากคุยกับเขา ตัวเขาพยายามที่จะแบบทำให้ตัวเองเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เออ ถ้าคุณงอนเขาอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบเฉยๆ เขาก็จะไปทำอย่างอื่นนะคะ แต่ว่าคิดแหละ แล้วก็เป็นกังวล เป็นกังวลค่อนข้างมาก แล้วก็รู้สึกไม่แน่ใจว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ไหม เขาโดนทิ้งแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย อืม หรือเขาเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจมาก แล้วก็แบบไม่ยอมรับรักคุณสักที คุณก็เลยหันหลังหนีไปเลยหรือเปล่านะคะ คุณกับเขาเนี่ย ต่อให้ไม่คุยกันหรือไม่เจอกันอะ ตัวเขารู้สึกอะไรได้บางอย่าง อืม หรือ หรือคุณรู้สึกอะไรได้บางอย่าง มีการส่งเซนส์ส่งจิตหากันอะไรเงี้ย เป็นการคุยกันแบบ อยู่ๆคุณก็รู้สึกว่าเขาพูดคำนี้ แล้วคุณก็พูดกับตัวเองแบบตอบคำถามตัวเองอะ เช่นคุณด่าเขาอย่างเงี้ย แบบเออ พอเวลาแบบคุณนึกถึงแล้วคุณรู้สึกว่าเขาจะพูดคำนี้คุณก็ด่าอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้เป็นการพูดตอบโต้ในใจอะ เออ คุณมีมีลักษณะแบบนั้นไหมนะคะ แสดงว่าตัวเขาอะส่งกระแสจิตหาคุณ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นกังวลในเรื่องของคุณนะคะ คิดมากอะไรอย่างเงี้ย กลัวคุณทิ้งอะไรประมาณนั้น อ่ะดูสิว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงได้บ้างในตอนนี้ ความสัมพันธ์จะมีทิศทางที่ดีขึ้นไหมคะ อ่ะเดี๋ยวก็ได้กลับมาคุยกัน กลับมาสานสัมพันธ์กันเหมือนเดิม หรืออาจจะมีการทำอะไร หรือต้องทำงานร่วมกันบางสิ่งบางอย่าง เนี่ย ซึ่งเป็นการทำงานที่แบบต่างคนก็ต้องใช้สปิริตในการที่จะต้องทำงาน หรือว่าตัวเขาตัวคุณก็ได้ กำลังเฝ้ารอที่จะได้กลับมาเจอกัน ได้ทำงานร่วมกัน ได้สานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้มีการ take action หรือ กำลังเฝ้ารอที่จะได้กลับมาเจอกันเพื่อที่จะง้อกัน make up love อะไรแบบนั้นหรือเปล่านะคะ เออ มันมีลักษณะของพลังงาน สิบแปด บวก อยากจะไฟ อยากจะบวกตอนนี้อะไรประมาณนี้ เออ มีลักษณะแบบนี้อยู่นะ ก็มองดูว่า แนวโน้มดี แนวโน้มอ่ะ เดี๋ยวก็ได้กลับเข้ามา แต่มันมีความแบบงอน โกรธเกรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบไม่ใช่วันนี้แน่นอน ฉันไม่ให้อภัยเธอ เออ หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ใช่วันนี้อะไรเงี้ยค่ะ อืม <laughs> อ่ะ ดูกันซิว่าตัวเขาจะมีการ take action ไหมคะ ตัวเขาจะ take action อะไรไหม ก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะ ถ้าคุณ คุณกับเขาเนี่ยมีความเป็นคู่นั่นแหละ สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือจิตใจอ่อนไหวเหมือนกัน ในชาร์ตเกิดอาจจะมีธาตุน้ำเหมือนกัน คนนึงเป็น King of Cup คนนึงเป็น Queen of Cup ก็เลยเหมือนขี้งอนเหมือนกันไหม อืม พอคนนี้พูดอีกอย่างหนึ่ง คนนี้ อ๋อ พอเวลาคุณพูดบางอย่าง เขาก็รู้สึกอ่อนไหว เวลาที่เขาพูดอะไรบางอย่าง ตัวคุณก็อ่อนไหว ต่างคนก็มีความแบบอ่อนไหว แต่ไม่พูด ไม่เคลียร์ แบบนั้นหรือเปล่า แล้วก็เก็บไปคิดเอง เก็บไปนอน แล้วก็ไปทบทวนกับคำพูด ที่อีกคนพูดมา แต่ไม่ถามกัน อยากรู้แต่ไม่อยากถามอารมณ์แบบนั้นนะคะ ตอนนี้มีระยะห่างหรือว่าอยู่ห่างไกลกันหรือเปล่า อืม ถามว่าเขาจะติดต่อหรือ take action ไหมเนี่ย กระต่ายว่าเขาจะ take action อยู่นะ ถ้าคุณอยู่ไกลกันคนละประเทศ อยู่ห่างไกลกันอะไรอย่างเงี้ย กระต่ายมองเห็นการเดินทางการวางแผน การนั่งรถนั่งเรือไปเจอกัน วางแผนจะซื้อตั๋วเครื่องบินหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ มีลักษณะแบบมี movement นะคะ movement มาสองครั้งแล้วอะที่แบบคิดอยู่วางแผนอยู่ จะทำเดี๋ยวนี้เลยไหม หรือว่าจะไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มีลักษณะแบบนั้น ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะในความสัมพันธ์นี้ ไพ่อยากบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้ ถ้ามัวแต่ถามเขาไม่บอกอะไรหรอก ถ้าไพ่อยากบอก ไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่าคุณและเขาเนี่ย จริงๆแล้วต่างก็มีตัวเลือกเนาะ แต่การมีตัวเลือกในครั้งนี้เนี่ย มันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูเหมือนกับคนที่เป็นฝ่ายที่แบบ เชื่อมั่นในตัวเองหรือหลงไหลในตัวเองหลงว่าตัวเองเนี่ย คิดว่าอีกฝ่ายยังไงก็วิ่งตาม ยังไงอีกฝ่ายก็ไม่ไปไหนหรอก สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนได้นะ เพราะยิ่งอีกคนนึงเรื่องมากอีกคนนึงก็ก็จะยิ่งแข็งข้อมากขึ้น แล้วการประนีประนอมมันก็จะยากขึ้น เพราะความชัดเจนมันไม่เกิดไง คนที่มีสติกว่า คนที่แบบ มี logic เยอะกว่าคนนั้นก็อาจจะไม่ไม่เอออห่อหมกนะคะกับสิ่งที่อีกคนพยายามยื่นข้อเสนออย่างนี้ก็ได้ก็แต่มองเห็นว่าไพ่อะบอกว่า คนนึงก็รอให้อีกคนนึงเลือกแต่อีกคนนึงก็ไม่ยอมเลือกสักทีมันเลยเกิดความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ keyword ในความสัมพันธ์นี้เลยเนี่ยที่มันไม่จบหรือไม่ลงเอยเนี่ยมันมีคนหนึ่งที่เลือกมาก เลือกเยอะเกินไปในขณะที่อีกคนนึงก็ชัดเจน ไม่เลือกอะไรเยอะแยะนะคะอืม เลือกแล้วก็คือเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็คิดวิเคราะห์มาแล้วรู้ใจตัวเองแล้วแต่ดูเหมือนอีกคนแบบยังลังเลอยู่เลย ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันก็เลยไม่ชัดเจนสักทีนะคะอืม อ่ะ แต่ความสัมพันธ์นี้เนี่ย ตัดกันยาก หลงไหลกันง่ายแต่ตัดกันยากนะคะเพราะว่าอีกคนก็ดูเด็ดขาดอีกคนก็ ดูเลือกมาก ดูเลือกไม่ได้รู้ไม่รู้ใจตัวเองอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้อีกคนอยากตัดแหละแต่ตัดไม่ขาด แต่พอจะเลือกก็ไม่เลือกสักที เออแต่พอจะไปก็ยังหลงไหลอยู่อะไรประมาณเนี้ย มันยังมี soul contract บางอย่างที่ดึงกันไว้อยู่ก็คือการเป็น twin flame เนาะ ความสัมพันธ์นี้ก็เลยดูไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ ให้อยากบอกอะไรอีกแต่ทั้งคู่ก็เป็นความสุขให้กันและกันแบบเต็มสิบนะใจตรงกันนะ เวลาที่อยู่ด้วยกันน่ะเป็น twin flame เป็นหยินหยางเป็น balance เป็นความสุขแบบเต็มสิบ แต่พอได้แยกกันเท่านั้นแหละต่างคนก็ต่างเลือกใน way ของตัวเองแล้วก็แข็งข้อกันทั้งคู่นะคะ เออก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะดูซิว่าเหตุใดทำไมเหตุการณ์นี้ถึงเกิดขึ้นระหว่างคู่ของคุณกับเขาเหตุใดนะคะทำไมเหตุนี้ถึงเกิดขึ้นระหว่างคู่ของคุณกับเขา ไพ่เอ่อจักรวาลเนี่ยอยากจะให้คุณเรียนรู้เรื่องอะไร ไพ่ก็ขึ้นมามันเป็นชะตากรรมค่ะ มันเป็นชะตาของคุณกับเขาที่จะต้องเจอต้องเจ็บเนาะเพื่อให้เกิดการเรียนรู้จากอีกฝ่ายหนึ่งจากความแตกต่างรู้จักประนีประนอมรู้จักอยู่ตรงกลาง อืมสำคัญเลยคือเรื่องของการประนีประนอมแล้วก็อยู่ตรงกลางเข้าใจถึงความแตกต่างอะไรประมาณนี้ถ้าไม่เข้าใจเลยเนี่ยคือมันจะแบบ มันจะไปสุดทางเดียวไม่ได้ มันจะต้องเป็นแบบนี้เวนี้คือไม่ได้มันจะต้องอยู่ตรงกลางให้ได้มันเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของการทำความเข้าใจมากกว่า ก็เลยทำให้สิ่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นนะคะ เออแล้วก็เป็นบทเรียนจากโชคชะตา อาจจะเกิดจากบุญกรรมที่เคยทำร่วมกันมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออที่ส่งผลให้แต่ละคนก็เป็นอีกอย่างนึงอีกคนก็เป็นอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันมันมีลักษณะแบบนั้น อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันด้วยไพ่ข้อความดีกว่าว่าเขานะคะอยากฝากข้อความอะไรมาถึงคุณ ไม่รู้แหละใครงอนใครก็ไม่รู้แต่ดูซิว่าวันนี้ คนที่อยากเขาอ่ะอยากบอกอะไรคุณ วาลู เขาบอกว่า เราต่างกันเยอะเกินไปหรือเปล่า เนี่ยไพ่ถึงบอกว่าเรียนรู้ถึงความต่าง ตัวเขายังไม่เข้าใจเลยว่าต่างกันก็เพราะต่างกันนี่ไงพระจักรวาลถึงส่งมาให้มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ต้องทำความเข้าใจ escape นะคะ เขาก็ได้หรือคุณก็ได้นะ เอาแต่วิ่งหนีเนาะ เออ พอมีอะไรเริ่มลำบาก เริ่มยาก เริ่มหดหู่ เริ่ม ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย พร้อมวิ่งอะ run อะไรอย่างเงี้ย เออ ready run เนี่ยได้ยินคำนี้นะคะ soul contract แต่ต่อให้หนีแค่ไหนเนี่ย ก็ไปกันไม่พ้นหรอก เพราะบอกแล้วว่า เป็นสัญญาที่มาทำร่วมกัน ซึ่งจะต้องทำงานร่วมกันให้ได้ ต่อให้คนทั้งคู่ต่างกันแค่ไหนต้องทำความเข้าใจ ซึ่งกันและกันให้ได้ ไอ้ตรงนั้นแหละถึงจะไปถอดด้ายที่ผูกกันไว้นะคะ ถ้าถามว่าเขาอยากพูดอะไรเนี่ย ก็แต่มองว่าตัวเขาอะ รู้แล้วว่าตัวเขาเนี่ย มีความแตกต่างกับเรา แต่เขาพยายามหาทางแก้อยู่ แต่เวลาที่เขาพยายามจะแก้ก็เหมือนกับว่ามันยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ ตัวเขาก็เลยอยากวิ่งหนีนะคะ แต่เขาก็รู้อีกนั่นแหละวิ่งหนีเท่าไหร่ตัวเขาก็ไม่พ้นน่ะ ยิ่งหนีก็ยิ่งมัดแน่นมากขึ้น ในเรื่องของจิตวิญญาณเนาะ เออ เขาก็เลยรู้สึกว่า เออ งั้นเขาคงต้องทำความเข้าใจแล้วใช่ไหม The lesson I learned from us will never be forgotten นะคะ ก็มองดูว่าเขาเข้าใจแล้วว่า เออ soul contract เป็นมันคืออะไร ก็แต่ว่าตอนนี้เขาเข้าใจแล้วนะ อืม แล้วก็เหมือนกับเปิดใจยอมรับมากกว่า แต่ว่าในตอนแรกๆนะอาจจะวิ่งหนีนะคะ วิ่งหนีจนแบบ อืม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ พอ พอเห็นถึง คือแบบการจะหนีคุณอ่ะ มันไม่ได้หนีง่ายๆไง มันเลยทำให้เขาต้อง เอ๊ะ หรือว่าต้องแบบคิดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องวิ่งหนี แล้ววิ่งหนีแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรประมาณนั้นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราคราวนี้เรามาดูกันด้วย ให้ข้อความนะ ข้อความที่กระต่ายเขียนไปไหนแล้วนะ ไม่เห็นละ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวดู ไพ่ข้อความอันนี้ดีกว่า ขอดูไพ่ข้อความหน่อยค่ะ เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณค่ะ เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณ I want you แต่เขาต้องการคุณนะ I feel you even though we are apart นะคะ ต่อให้เราแยกห่างจากกันในตอนนี้หรือเราแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันอะตัวเขายังคิดยังรู้สึกถึงคุณได้ เหมือนเพิ่งคุยกับคุณเมื่อวาน เหมือนเพิ่งทะเลาะกันไปวันนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาต้องการคุณ I am afraid to contact you ในตอนนี้เนี่ย เอาจริงๆก็คือเขากลัวที่จะติดต่อคุณมา อาจจะเป็นเพราะว่าคุณชัดเจนกับ boundary ของคุณหรือเปล่า ขอบเขตของคุณอะว่าคุณแบบไม่พร้อมที่จะคุยด้วย คุณค่อนข้างที่จะโกรธเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็เลยรู้สึกว่า เขาต้องการคุณนะ แต่ว่า คุณอะจะให้อภัยเขาหรือเปล่าหรือว่าจะกินหัวเขาไหม <laughs> ถ้าเขากลับมาอะไรประมาณนี้นะคะ เออ มีอาการแบบกลัวการโดนกินหัวนะ It's time for me to heal now ตอนนี้เขากำลังเยียวยารักษาจิตใจตัวเองนะ น่าจะเข้าใจในเรื่องของ soul contract แล้ว แต่ก่อนอาจจะไม่เชื่อก็ได้นะคะ เขาอาจจะไม่เชื่อในลักษณะของ Twin Flame Soulmate ไม่รู้เลยคืออะไร แต่พอวิ่งหนีไป ความรู้สึกยิ่งเปลี่ยน มันยิ่งเกิดอะไรบางอย่าง หรือปาฏิหาริย์อะไรบางอย่าง หรืออะไรแปลกๆที่ทำให้เขาแบบ ต้องมานั่งคิดอะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาระหว่างคุณกับเขาอะไรเงี้ย I bury myself in work to forget you นะคะ เขาพยายามทำงานหนักมาก เพื่อที่จะแบบไม่ให้ตัวเองว่าง ว่างแล้วมันคิดถึงคุณไง ก็เลยแบบทำงานเยอะๆเอาไว้ก่อนอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ก็นั่นแหละ ก็ไม่ได้ผลนะคะ ยังไงสุดท้ายเนี่ย พยายามดึงตัวเองไปที่ทำงาน ก็แอบมาส่องคุณอีกแล้ว ใจก็อยากจะวิ่งไปหาคุณอีกแล้ว มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นนะวนไป เป็นวงจรที่เขาพยายามอยากจะตัดจบ แล้วก็ต่ายมองว่าตอนนี้เขาพยายามที่จะมาดูต้นสายปลายเหตุว่าคืออะไร นั่นแหละเลยทำให้เขาเพิ่งเข้าใจว่าอ๋อนี่คือ Twin Flame หรอนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะชาวเนื้อคู่ Twin Flame นะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็ค่อยแอดไลน์กันเข้ามาสำหรับคนที่เข้ามาในวันนี้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ